สวัสดีท่านผู้ชมครับพบกับสวนใจสั่งมา Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะมารีวิวสินค้านะครับที่สั่ง ทางออนไลน์ไปนะครับว่า บรรจุแล้วก็ข้างใน ข้างในข้างนอกเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวพาทุกท่านไปชมครับ นี่ครับท่านผู้ชมนะครับได้รับเมื่อเช้านี้ครับเนี่ยนะครับส่งมาเมื่อเช้านะครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นะครับ ก็ข้างนอกก็มีบุบเล็กน้อยนะครับบุบตรงนี้นิดเดียวนะครับเล็กน้อยนะครับ อ่ามาดูข้างในกันครับ ข้างในนะครับก็ โอเคนะครับข้างในไม่มีอะไรนะครับ ส่วนตัวผลิตภัณฑ์เขาก็ จะมีที่หุ้มนะครับ กันกระแทกไว้ให้นะครับแล้วก็มีแถมผ้า นี่แถมผ้าเช็ดให้ด้วยนะครับ เป็นสเปรย์นะครับเป็นสเปรย์นะครับสเปรย์ กันสนิมนะครับพวกฉีดตาม ตามซอกต่างๆนะครับที่เป็นที่เป็นสนิมนะครับนี่ครับตัวนี้นะครับ นี่ครับนี่นะครับ ตัวนี้นะครับโอเคนะครับก็ไม่มีบุบไม่มีอะไรนะครับก็แถมหัวฉีดตรงนี้ด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวถ้าใช้ผมเอาไปใช้ยังไงเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ